สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยามบ่ายเย็น วันนี้ เห็นต้นหม่อนไหมคะ วันนี้ ย่าแมวพามาเข้าสวนเล็กๆข้างๆโรงเห็ดนะคะ อันนี้เป็นต้นหม่อนนะคะ หม่อนตอนนี้เขาไม่มีลูกแล้วนะคะ สลัดลูกไปหมดแล้วนะคะ ต้นหม่อนนี่ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ ต้นใหญ่ร่มรื่นนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้พามาเก็บหม่อนนะคะ เราจะพาไป ไหนนะ ไปไหนนะ นะคะ เหมือนป่าดงดิบเลยใช่ไหมคะ แน่วันนี้เราจะพามา ต้นไม้ที่ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ ต้นอะไรนะ ลูกเต็มต้นเลย เข้าไปดูใกล้ๆสิ โอ้ บางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ ต้นนี้คือมะม่วงไม่รู้หาว มะนาวไม่รู้โห่ ต้นเขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ประมาณ1 ปีกว่าแล้วนะคะ ช่วงนี้กำลังออกลูกนะคะ ย่าแมวจะมาเก็บลูกไปทำน้ำสมุนไพร รับประทานนะคะ คือน้ำที่ทำจากมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย อร่อยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ สามารถอยู่ในร่มได้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะถูกต้นหม่อนปกคลุมอยู่นะคะ แต่เขาก็ยังให้ลูกดกมากนะคะ ใบเขาจะเล็กๆนะคะ เป็นพุ่มใหญ่เลย ดกมากนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่มีสรรพคุณที่ดีมากๆเลยนะคะ มีปลูกเขาไว้ให้ทุกบ้านเลยนะคะ สรรพคุณเขาจะดีมากนี่นะคะ ลูกนี้เนี่ย ลูกสี เรา อันนี้เป็นลูกแก่แล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่แก่เนี่ย เขาจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ ถ้าลูกเขาแก่แล้วเขาจะเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะคะ นี่สีดำเลยนะคะ รสออกเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ พอดำแล้ว พอสุกแล้วเนี่ยนะคะ นี่ ของเขาจะอย่างนี้เลยนะคะ ทานได้เลยนะคะ อันนี้เอาไปทำน้ำอร่อยมากนะคะ ย่าแมวว่า นี่นะคะเขาจะเป็นสีแดงอย่างนี้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วติดด้วยนะคะ ย่าแมวว่าเอาไป ทำเครื่องสำอางได้เลยนะคะหมายถึงลิปสติก หรือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะคะ ลูกสุกนะคะลูกดิบลูกดิบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกที่สุกแล้วนะคะเขาจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวอย่าแมวเอาให้ดูนะคะเยอะมากเลยนี่เป็นพุ่มๆเลยนี่นะคะลูกสุก นะคะ เวลาเราบีบออกมาก็จะ แตกออกมาเลยนะคะน้ำ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ อร่อยมากค่ะเดี๋ยวย่าแมวกินเลยนะ มีรสชาติเปรี้ยว อมหวานนิดๆ อร่อยมากค่ะ จะมีฝาดหน่อยๆด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นลูกดิบนะคะ ย่าแมวจะลองกินลูกดิบเนาะ กรอบค่ะ กรอบ ถ้าเรากินสดๆอย่างเงี้ย ลูกดิบจะอร่อยกว่า จะเอาไปแช่อิ่ม อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเอาไปดองเอาไปแช่อิ่มนะคะเพราะเขาจะกรอบ รสชาติเปรี้ยว อมหวานนะอร่อยกว่ามะขามป้อมค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ ย่าแมวพามากินมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เดี๋ยวย่าแมวจะไปทำน้ำนะคะ วันนี้ก็ ขอ ลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าแมวมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ